สวัสดีค่ะ มาต่อกันรอบสองค่ะ รอบแรกนายก็เอาเห็ดไปเก็บที่บ้านมาแล้ว รอบนี้นายจะเข้าไปในป่าใหญ่เนาะ แต่นายก็เจอแล้วแหละ ดอกนึง ดูดิ นายก็เจอแล้วหนึ่งดอกนะ ไม่ทันได้เข้าอีก ป่านี่ทางเข้านะ นี่ อันนี้นี่จอดจักรยาน ป่าเมื่อกี้ที่นายเจอเยอะๆนะ นี่ไม่ทันได้เข้านะ อุ้ยดูดิ น้องตาย อืม ตอนนี้นายก็จะเข้าป่าใหญ่ค่ะ หนึ่งดอกเห็ดผึ้งหวาน อุ้ยไม่ได้แล้ว เจอแล้วหนึ่งดอกของป่า อุ้ยขาว สวย หรือเปล่า อืม แต่มาไม่ทันนะหนึ่งดอก สองดอก สามดอกแก่ ได้หรือเปล่าดอกนี้ โอ้ย ไม่ได้ละ ดูแก่หมดเลยอ่ะ นี่ดอกนี้ก็ไม่ได้ ดอกนี้ได้หรือเปล่า น่าจะได้อยู่ แก่หมดค่ะ มาไม่ทัน <laughs> ป่านี้เจอแต่เห็ดแก่นะแค่ดูดูดิ ดอกคอนะคะ เท่าเท่า นี่ดอกนี้ โอ้ย โอ้โห อ่อนๆ นี่ โอ้ย ไม่ได้อีกอะดูสิ แก่หมด โอ้ ดูดอกนี้ดิ บานอลังชัง ปล่อยเข้าไปเนาะ นี่ก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ นี่ได้อยู่ โอ้ย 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 รอบสองนี่ไม่ค่อยหมานเลยค่ะ ดูสิเพื่อนเพื่อน แก่ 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 มาร่วมกันแก่ เฮ้ย ไม่ได้แล้ว แก่แล้ว ดูดิ เสียดาย เสียดาย ได้อยู่ดอกนี้ได้อยู่ อืม ตะปุตะปิ โอ้ย ไม่ได้ โอ้ป่านี้ไม่ไม่ไหวไม่ไหวรอบสองไม่หมาน ได้มาแก่หมดเลย เพื่อนๆเชื่อไหม ถ้าป่าไหนที่มีเห็ดอ่ะ เดินเป็นสองสามชั่วโมงไม่เหนื่อย แต่ถ้าป่าไหนไม่เจอเห็ดเนี่ย โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยมากเลยอ่ะ นี่หลาน ลูกหลานมาเฝ้าคนแก่เลย นี่แก่แก่ งอมเลย หมดแรงสิวาว โอ้ย ไม่ได้ ทำไมเธอพวกเธอไม่รอฉัน นี่ นั่น นั่น นน หรือเราจะข้ามน้ำไปเอาดี ไม่หรอก ปล่อยไว้แบบนั้นแหละ การหาเห็ดแต่ละคลิปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพื่อนๆ อย่างเช่นคลิปนี้จะเจอเห็ดแก่เยอะมาก ดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้คนเก็บเห็ดด้วยนะคะ อย่า อย่า อย่าคอมเพลนกันมากนะ เนาะ กว่าจะได้แต่ละคลิปเนี่ยต้องเดินทั้งวัน เนาะ สงสารฉันเถิด ตกลงป่านี้ก็ไม่มี โอ้ยดูดิ ยุง เรามาลุ้นด้วยกันค่ะ ดอกนี้จะรอดหรือเปล่า โอ้ อือ นี่ แต่ว่าขาออกจากกลวงๆแล้วแหละ โอ้ย จะกลับแล้วแหละ มาเจอ อีกหนึ่งดอก โอ้ย ดูดิ ไม่ได้เลย นอนใจเลย ทำไมเห็ดมันปูมาโดดเดี่ยวแบบเนี้ย นี่ ดอกเดียวโดดโดด ส่วนเห็ดนี้จะเป็นเห็ดเขาเรียกอะไร เห็ดควันเหรอ มันจะมีควันข้างในอะ พวงมะพร้าวอ่ะ กินไหม เขาเรียกอะไรไม่รู้ แต่กินได้นะ ถ้าอ่อนๆอ่ะ แต่นายไม่เคยกิน นี่หนึ่งดอก อันนี้อยู่ทางนอกป่าเลยนะ อืม ได้มาหนึ่งดอก นี่ ไม่สวยเลยอ่ะ รอบสอง